ทุกคนด้วยค่ะ เอ๊ะ <laughs> นึกว่าไม่ได้ยิน เซ็กไม่ซี่ได้ไหมพี่ ตกเก็บหน่อย เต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 วันนี้เราจะไม่เนาะ <laughs> โยไปโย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 ดึงดาวดึงดาวเขาดึงดาวยังไงชุดแอร์โฮสเตส พอดีวันนี้ถ่ายงานก็เลยแบบว่าเออใส่ เอะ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  เสียงก็ไม่มีนะยังยังยังไม่หยุดเต้นนะคะ เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคอยสิเป็นโคโยตีแล้วเด้ เฮ้ วัน วันชูอวบ เฮ้เฮ้เยอะไปเยอะ อวบหนูจะมาสุ่มอันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าจะสุ่มเอ่อชุดนะคะนี่เลยจะสุ่มชุดอันนี้อันนี้ของผู้ชายเด้ใช่ปะนี่นะชุดผู้หญิงฟาโรห์ผู้หญิงนะ จะหมดเท่าไหร่ไม่รู้ว่ามีแค่สามหมื่น ยู ซี นะคะประมาณนี้ อีหยัง อีหยังขาวใสงามเด้ อีหยัง อ่าสวัสดีครับคันคอต้องเกา <coughs> แต่ถ้าคันตรงนั้น <laughs> คันขาคันขา ว่ะของจริงเปล่าน่ารักครับสุ่มดูก่อนสุ่มเล่นๆไป ยูซีเยอะ เอ้ยประมาณกี่หมื่นนะไม่รู้นะลองดูก่อนนะ ฉันอาจจะได้เลยก็ได้เฮ้ยเฮ้ย เออ อันแรกผ่านไปแล้ว เออสองดอก สองดอกค่ะ เออ สามดอกค่ะยังไม่รอดค่ะ อ้าวอันนี้ทำไมมันมันไม่มันสุ่มรวมอ่ะ เฮ้ย มันสุ่มรวมปะเนี่ย โอ้โหมันได้แค่นี้วะ ไม่รู้ดิดูไม่จบจบละอ้าว แล้วทำไมมันต้องขึ้นหน้านี้ด้วยอ่ะ คืออะไรไอ้ที่มันขึ้นหน้าเนี้ย อุ้ย อุ้ย อ้าวไปแล้วสิบอัน ได้อะไรมาเนี่ยอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะต้องก็ต้องสุ่มให้หมดอ่ะเพราะว่าเมื่อวาน <coughs> วัน นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย แล้วมีสิทธิ์ลุ้นแล้ว โอ้ my god เฮ้ยได้กระเป๋า <laughs> ได้มาสองแล้วนะ อุ้ย อืม เฮ้ย ชุดอะไรอ่ะ ฉัน <laughs> ได้ชุดแล้วใช่ปะ ใช่หรือเปล่า ได้ชุดแล้วหรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ อันนี้คือฉันได้ชุดแล้วใช่ไหมอ่ะ <laughs> ได้ชุดแล้ว <laughs> เวลหนึ่งก็พอแล้วมั้ง <laughs> ไม่กี่หมดไปเท่าไหร่เองมา หมดไปนิดเดียวเองอะ ใช่ปะโอ้ เหลือสองหมื่นหก หมดไปสามพัน ยู ซี ฮัลโหลสามพัน ยู ซี เองเหรอสามพัน ยู ซี ได้ชุดแล้วเหรอ <laughs> ดวงดีมาก สามพัน ยู ซี อ่ะฉันได้ฉันได้หมวกฉันได้กระเป๋าแล้วก็ฉันก็ได้ชุดด้วยนะครบอ่ะเวลหกต้อง
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。